ลองสังเกตพื้นที่ตรงนี้ดีๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นเดิมทีเป็นพื้นที่เปล่าๆเลยครับ แล้วผมก็ได้มาในตอนที่ผมทำงานครับ ก็คือระหว่างการทำงานประจำนั่นแหละครับ และพอผมได้เริ่มทำงานประจำเนี่ยเป้าหมายของผมเลยก็คือ ผมต้องออกจากงานประจำให้ได้ให้เร็วที่สุดด้วยครับ ไม่ใช่ว่างานประจำไม่ดีนะครับ เพียงแต่ผมรู้สึกว่าเวลาชีวิตของผมทั้งหมด ถ้าผมมีอายุได้ แปดสิบ ปีครับ ยี่สิบ ปีแรกครับผมใช้เวลาเรียนไปแล้วครับ แล้วอีก สี่สิบ ปีผมต้องทำงานจนผมเกษียณนะรวมกันแล้วก็ หกสิบ ปีเพราะ หกสิบ ปีเนี่ยผมคำถามเลยคือหันกลับมาเนี่ยผมยังจะเจอพ่อแม่ผมอยู่หรือเปล่านะ เพื่อนๆในรุ่นน่ะเหรอครับเขาไปได้ดีกันทุกคนละครับ ยกเว้นผมเนี่ยแหละครับหนีเข้าป่าอย่างเดียว ตอนนั้นก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยคิดถูกหรือเปล่า บางครั้งก็แอบอิจฉาเพื่อนๆบ้างที่เพื่อนๆเนี่ยเขาไปไกลกันมาก แล้วเราเนี่ยยังอยู่ในป่าในเขาอย่างเดียวเลย ตอนแรกที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับ ก็เพราะว่ากลัวว่าเราจะลำบากกลัวว่าเราเหนื่อย แล้วก็ส่งให้เราไปเรียนเยอะๆแล้วครับ เราจะกลับมาเหนื่อยทำไมครับ ลูกน้องก็ไม่มีทำเองมันทุกอย่างเลยครับ เหนื่อยร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับบ่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลือกมาแล้ว ลองผิดลองถูกไปเลยครับทำทุกอย่างเองหมดเลย มาถึงตอนนี้ผมอยากบอกสิ่งที่สำคัญที่สุดกับเพื่อนที่มีความรู้สึกแบบเดียวกับผมนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆเลย ถ้ารู้สึกว่าตัวเองจะอยู่ไม่ถึงเกษียณนะครับ ในวันนี้ให้เริ่มทำอะไรก็ได้นะครับ ขนานไปเลยนะครับ ถ้าอยู่ไกลที่ดินก็พยายามเตรียมอะไรก็ได้นะครับ เช่นเตรียมแหล่งน้ำหรือเตรียมพื้นที่ให้เหมาะสมไว้ก่อน ถ้าไม่มีที่ดินก็พยายามศึกษาครับว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ได้เช่าที่ดินของคนอื่นเขาในละแวกใกล้เคียง หรือว่าในจุดที่เราสามารถให้ญาติหรือว่าให้คนที่เราไว้ใจดูให้ได้ก่อน ข้อห้ามสำคัญเลยครับ ห้ามกระโดดออกมาแล้วสตาร์ทศูนย์นะครับ อันนี้คือห้ามให้คุณสตาร์ทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตั้งแต่คุณยังทำงานประจำนั่นแหละครับ มันจะเป็นผลดีมากกว่า เพราะเราจะได้ลองผิดลองถูก และยังมีทุนในการที่จะมา support ตัวเองในยามที่ตัวเองทำพลาดหรือว่าไม่สำเร็จ เพราะว่าเป็นการเริ่มเรียนรู้ไปด้วยครับและถ้าไม่คิดว่าจะอยู่จนเกษียณแล้วก็ต้องเริ่มให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าได้แต่ท่องว่าจะทำจะทำนะครับ มันจะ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 อยู่อย่างนั้นแหละครับ ไม่ได้ทำหรอกครับ และเมื่อเราสร้างเขาดูแลเขาในวันนี้ในวันข้างหน้าเขาจะกลับมาดูแลเราครับ และผมรู้อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่แน่และแน่นอนที่สุดก็คือ ผมต้องหากินกับต้นไม้ และต้นไม้ที่ปลูกแล้วโตเร็วที่สุด ก็คือต้นไม้ที่เราปลูกในวันนี้นี่แหละครับ จะจริงไม่จริงลองดูอันนี้นิดนึงก็ได้นะครับ ลองสังเกตต้นไม้ต้นนี้ดูนะครับ ต้นมะพร้าวต้นนี้เนี่ยอยู่ตรงริมของถนนใช่ไหมครับ เพราะว่าผมมีทับถนนด้วยเห็นไหมครับ แล้วเขาอยู่ตรงริมตรงมุมพอดีเลย ในวันหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นแบบนี้ให้ผมเป็นที่พึ่งของผมได้ พอผมเริ่มปลูกเขาดูแลเขาในวันนั้นนะครับ ในวันนี้เขาถึงสามารถที่จะเลี้ยงผมได้ดูแลผมได้ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ ต้นไม้ที่ปลูกแล้วโตเร็วที่สุดก็คือต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้นั่นแหละครับ และมีเรื่องที่ทำให้ผมรู้ว่าผมคิดแล้วคิดผิดด้วยนั่นก็คือ เพื่อนที่เรียนมาด้วยกันแล้วก็ไปทำงานในสายเดียวกันก็คือเป็นลูกจ้างเขานั่นนะครับ ที่ผมบอกว่าผมแอบอิจฉาเขาที่เขาแบบมีหน้าที่การงานดีๆ อยู่ในตำแหน่งที่หรูๆสูงๆหน่อยอย่างนั้นนะครับ เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่ทำงานมาถึงจุดนี้อยู่ในตำแหน่งสูงๆแล้วครับ แล้วบอกว่ามีความสุขครับ มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ส่วนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกว่าเครียด บอกว่าเหนื่อย บอกว่าไม่มีความสุข ซึ่งทำให้ผมงงมากเลยว่า ในตอนแรกเนี่ยเขาพยายามที่จะไต่เต้าหรือพยายามที่จะถีบตัวเองไปอยู่ในจุดสูงๆตรงจุดนั้นได้ครับ มันยากมากเลย แต่เมื่อไปถึงแล้วอ่ะเขากลับบอกว่ามันไม่มีความสุข มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เขาคิดอยากจะออกจากงานประจำอย่างเงี้ยบ่อยมากเลย แต่เขาก็ออกไม่ได้ เพราะว่าเขาติดกับดักครับ คำว่ากับดักในที่นี้ผมก็งงว่ามันคืออะไร ผมก็ถามเขาว่ากับดักมันคืออะไร เขาก็บอกว่าเขาได้เงินเดือนมากขึ้นจริง จากระดับการทำงานของเขาที่เติบโตขึ้นไป แต่รายจ่ายเขาก็มากขึ้นไปด้วย แล้วก็เป็นหนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะว่าวงเงินของเขามันเยอะไง ก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถกู้เงินได้เยอะ พอเขากู้เงินได้เยอะขึ้น เขาก็เป็นหนี้มากขึ้นด้วย จากเดิมที่เคยผ่อนบ้านก็เพิ่มมาเป็นการผ่อนที่ดินจากหนึ่งแปลงก็กลายเป็นสองแปลงก็มีการกู้ไปกู้มาอย่างเงี้ยครับ รถคันเดิมก็เปลี่ยนเป็นรถคันที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็เลยกลายเป็นว่ามีหนี้เยอะ แล้วพออยากจะหยุดก็หยุดไม่ได้ด้วย เพราะว่าต้องทำต่อไปเพื่อปลดหนี้ที่เยอะขึ้น และยิ่งอยู่สูงขึ้นไปครับ ความกดดันที่มีต่อเขามันก็มากขึ้น ความคาดหวังของเจ้าของโรงงานก็มีมากขึ้นด้วยเช่นกัน มันก็เลยทำให้เขายิ่งกดดัน แล้วก็ออกไม่ได้ เพราะไม่ได้เริ่มทำอะไรสำรองของตัวเองเอาไว้เลย แล้วเขาก็บอกว่าผมสบาย แต่ผมอยากจะบอกกับเขาว่า หรืออยากจะบอกกับทุกคนว่าคำว่าทำงานนะครับ ไม่ว่างานอะไรนะครับมันก็เหนื่อยทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีงานไหนที่ไม่เหนื่อยนะครับ ใครบอกว่าถ้าเป็นนายตัวเองจะไม่เหนื่อย หรือถ้าเกิดใครมองว่างานของผมเองเนี่ยครับไม่เหนื่อย เหนื่อยสิครับ สุดท้ายมันก็เหนื่อยกายอยู่ดีอะครับ ความเหนื่อยของงานมีให้เลือกสามอย่างนะครับ ถ้าเราไม่เหนื่อยกายเนี่ย เราก็จะเหนื่อยใจจริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เหนื่อยใจเนี่ยก็จะเหนื่อยสมองจริงไหมฮะ มันจะมีเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยสมอง ทีนี้ก็ต้องมาคิดละครับว่างานไหนมันเหมาะกับเรา ซึ่งซึ่งงานที่เหมาะกับเราก็คืองานไหนก็แล้วแต่ครับที่ทำไปแล้วแล้วเรารู้สึกเหนื่อยแต่เราอะหายเร็วนั่นเองล่ะครับ มันจะเหมาะกับเราที่สุด อาจเป็นเพราะผมเนี่ยสมองน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยไม่รู้สึกว่าจะชอบงานที่ต้องใช้สมองหรือใช้ความคิดเยอะๆอะครับ แล้วก็เป็นคนที่รับแรงกดดันอะไรมากๆไม่ค่อยได้ด้วยครับ ก็เลยไม่ค่อยชอบงานที่มันรู้สึกว่ากดดันและทำให้เรารู้สึกเหนื่อยทางใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้เหนื่อยสมอง <laughs> ผมก็ตัดทิ้งครับ เหนื่อยใจผมก็ตัดทิ้งครับ ผมก็เลือกแบบว่าเหนื่อยกายดีกว่าครับ แล้วก็โชคดีมากครับระหว่างที่ผมทำงานประจำเนี่ยครับผมก็คิดเริ่มทำพวกนี้ครับขนานไปด้วยอย่างเงี้ยครับก็คือเริ่มปลูกเริ่มสร้างเริ่มอะไรขนานไปพร้อมกับการทำงานประจำด้วยอะครับพอวันนึงเราอยากดีดตัวออกมาตรงจุดนั้นนะครับเราก็มีอะไรรองรับเราไว้แล้วเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะหลุดจากตรงนั้นออกมาได้เลยโดยที่ไม่ได้ลำบากมากเดือดร้อนเรื่องการเงินมากสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ คลิปนี้มันเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับมันอาจจะไม่ตรงใจเพื่อนไม่โดนใจเพื่อนยังไงก็อย่าถือสากันนะครับถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้สึกหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าแลกเปลี่ยนการวางแผนชีวิตกันแล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าชีวิตของผมมันดีมันสมบูรณ์มัน perfect อะไรเลยมันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่เนืองๆนั่นแหละครับพืชที่ปลูกและโตเร็วที่สุดก็คือพืชที่ปลูกวันนี้สำหรับพืชตัวนี้เนี่ยดูแลไม่ยากเลยเพราะว่าผมไม่เก่งไงผมก็เลยเลือกง่ายๆอย่างตัวนี้เนี่ยใส่เกลือครับต้นละห้ากิโลครับแล้วก็ใส่ขี้วัวปีหนึ่งสามรอบแล้วก็เติมความดกของมันด้วยการเพิ่มการผสมเกสรของพวกมวลหมู่แมลงผึ้งเนี่ยแหละครับนี่ผึ้งนะครับไม่ใช่แมลงวันนะครับผึ้งก็คือนอกจากจะได้น้ำหวานจากผึ้งแล้วเนี่ยครับก็ยังทำให้พืชผลในสวนเนี่ยมันติดลูกดีด้วยครับ
ควรเลี้ยงคู่กันนะครับเนี่ยเพื่อน อย่างมีมะพร้าวอย่างเงี้ย เราเลี้ยงผึ้งไว้ด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็จะช่วยผสมเกสรทำให้มะพร้าวของเราลูกมันดกไปด้วยไง วันนี้ก็มาเก็บมะพร้าวกันนะครับเพราะว่า มะพร้าวแก่แล้ว ขายกล้วยก็ ขายกล้วยบ้างขายมะพร้าวบ้างเก็บอยู่ในสวนนี่แหละครับแต่ที่เห็นก็คือมันเป็นมะพร้าวแกงนะครับไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอม พอบางบางทลายเนี่ยก็มีถึงยี่สิบเก้าลูกด้วยกันนะครับ ตอนนี้พ่อก็กำลังพ่อผมกำลังขับรถ เพื่อที่จะเข็นมะพร้าวขึ้น ขึ้นรถกันอยู่ครับนะครับ นี่ครับมันเป็นมะพร้าวแกงนะฮะมันไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะแต่ว่ามันค่อนข้างจะดกอยู่ ยังบนต้นยังอีกครับยังไม่หมดผมปลูกได้แต่พืชง่ายๆครับพืชยากๆทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็ได้แต่พืชแบบว่าตัวธรรมดาธรรมดาที่ใครๆก็ปลูกกันได้นะ
ก็ดูแล้วพ่อผมน่าจะวิ่งประมาณ เจ็ดแปด รอบครับถึงจะหมดครับก็อย่าลืมคิดทำขนานกันไปนะครับในช่วงจังหวะการทำงานประจำนี่แหละครับเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมกับการล้มเหลวในการที่จะสร้างอาชีพเสริมให้กับตัวเองมากที่สุดแล้วครับเพราะว่าล้มแล้วยังลุกได้นะครับยังมีสำรองใครบอกไม่มีทุนใครบอกไม่มีที่ครับอย่าคิดว่ามันเป็นปัญหานะครับพยายามที่จะหาทางแก้มันนะครับแล้วก็ตัวผมเองก็เริ่มจากแบบนั้นเหมือนกันนะครับแล้วผมก็ได้ทำคลิปว่าคนไม่มีที่ดินทำยังไงถึงมีที่ดินในการทำเกษตรคนไม่มีทุนทำยังไงเริ่มต้นจากเงินน้อยๆทำยังไงก่อนคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรขอบคุณมากๆที่ช่วยกันดูช่องนี้และสนับสนุนช่องเล็กๆนี้นะครับ